ขณะกำลังกินข้าวอยู่ดีๆแม่สามีด่าพ่อของฉันว่า พวกอาศัยกินฟรี แต่คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในวันถัดมา บ้านที่เคยสงบกลับกลายเป็นสนามแห่งความลึกลับและความทรงจำ คุณจะได้เห็นทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในครัวเดียวกันเรื่องราวนี้จะทำให้คุณสงสัยจนวินาทีสุดท้าย ขณะกำลังกินข้าวอยู่ดีๆ กลิ่นแกงเผ็ดหอมอบอวลทั่วโต๊ะอาหาร เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆ อากาศในบ้านอุ่นแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก แม่สามีนั่งตรงข้ามดวงตาเธอหรี่ลง จ้องมองพ่อของฉันอย่างไม่พอใจ เธอวางช้อนลงกระแทกโต๊ะเบาๆ เสียงนั้นดังพอจะทำให้ทุกคนหยุดเคี้ยว พวกอาศัยกินฟรี เสียงเธอเฉียบคมเหมือนมีด ความเงียบปกคลุมโต๊ะในทันที ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น มือของพ่อฉันสั่นเล็กน้อย แต่เขายังยิ้มอย่างสุภาพ แม่ของฉันหลบตาก้มมองจานข้าวที่ยังไม่หมด ฉันรู้สึกถึงก้อนสะอื้นในลำคอ เสียงพัดลมเพดานดังแผ่วๆ แต่ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนช้าลง ข้าวในปากฉันแข็งเหมือนหิน รสอาหารที่เคยอร่อยกลับขมจนกลืนไม่ลง คืนนั้นฉันได้ยินเสียงเธอทะเลาะกับสามี เสียงตะโกนลอดประตูออกมา คำพูดสับสนแทรกด้วยเสียงสะอื้นเบาๆ ฉันนั่งนิ่งอยู่ในห้องมือกำแน่นจนรู้สึกถึงเหงื่อซึม เช้าวันถัดมา มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลายครั้ง ฉันเดินออกมาเห็นแม่สามียืนอยู่หน้าบ้าน สีหน้าเธอซีดเงียบไม่เหมือนเมื่อวาน สามีของเธอยืนอยู่ตรงบันได ถือกระเป๋าเสื้อผ้าของเธอไว้ในมือ เสียงของเขาเรียบเย็น เธอควรออกไปจากบ้านหลังนี้สักพัก แม่สามีเงยหน้าขึ้นน้ำตาคลอเบ้า ฉันยืนมองภาพนั้นโดยไม่รู้จะรู้สึกอย่างไร ลมหายใจของเธอสั่นเธอหันมามองฉัน สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันอ่านไม่ออก เสียงประตูบ้านปิดลงช้าๆ กลิ่นแกงเผ็ดยังลอยอยู่จางๆในอากาศ แต่รสของมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงรองเท้าของแม่สามีลากไปตามพื้นปูนหน้าบ้าน ดังแผ่วๆเหมือนเสียงลากของความภาคภูมิที่แตกหัก กระเป๋าใบใหญ่ในมือเธอสั่นเล็กน้อย ดวงอาทิตย์เช้านั้นส่องแสงจ้าเกินจริง จนฉันต้องหยีตาแต่ภาพตรงหน้ายังชัดเจนเกินไป ฉันยืนนิ่งมือจับขอบประตูไว้แน่น หัวใจเต้นแรงอย่างไร้จังหวะ สามีของฉันยังยืนนิ่งอยู่ตรงบันได สีหน้าเขาไม่แสดงความโกรธไม่แสดงความเสียใจ มีเพียงความเย็นชาที่เหมือนถูกขัดจนเรียบ แม่สามีหันกลับมาอีกครั้ง เธอเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายกลับกลืนคำลงไป เธอหันหลังเดินช้าๆออกจากรั้ว เสียงสุนัขเห่าตามหลังดังสะท้อนในอากาศ ฉันมองร่างเธอค่อยๆเล็กลงจนหายลับไปกับถนนฝุ่น หลังจากนั้นบ้านทั้งหลังเงียบสนิท ไม่มีเสียงตะหมูไม่มีเสียงเรียกชื่อ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดในสวนหลังบ้าน ฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารตัวเดิม จ้องจานข้าวว่างเปล่าที่เย็นเฉียบ สามีของฉันเดินเข้ามาเงียบๆ เขาวางมือบนไหล่ฉันเบาๆ อย่าคิดมาก เขาพูดเสียงเรียบ แต่ในแววตาของเขามีบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจ เหมือนกับว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าทำสิ่งที่ถูกหรือไม่ พ่อกับแม่ฉัน ฉันพูดไม่จบประโยคขาดหายกลางอากาศ เขามองหน้าฉันครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ แม่พูดแรงไปก่อนหน้าพ่อฉันทนไม่ไหว คำอธิบายของเขาสั้นเรียบและหนาวเย็น คืนนั้นฉันไม่สามารถหลับได้ ลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างดังแกรกๆ ทุกครั้งที่ลืมตาฉันเห็นภาพแม่สามีหันมามอง ภาพสายตาเต็มไปด้วยบางสิ่งคล้ายคำขอโทษ แต่ก็แฝงด้วยความโกรธที่เธอไม่ยอมพูดออกมา รุ่งเช้าเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ฉันเดินไปรับเสียงจากปลายสายสั่นเครือ แม่ล้มที่วัด เสียงเพื่อนบ้านพูดเร็วและสั้น หัวใจฉันร่วงวูบมือเย็นเฉียบ ฉันไม่พูดอะไรรีบคว้ากุญแจรถออกไปทันที วัดที่แม่สามีไปอยู่ห่างจากหมู่บ้านราว10 กิโลเมตร ถนนครุขระเต็มไปด้วยฝุ่นแดง ระหว่างขับฉันรู้สึกเหมือนทุกลมหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงเครื่องยนต์กลืนความคิดของฉันจนหมด เมื่อไปถึงวัดฉันเห็นเธอนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ผมเธอยุ่งเหยิงเสื้อผ้าเก่าและเต็มไปด้วยฝุ่น มีพระรูปหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆพยายามพูดปลอบ แต่เธอกลับมองลอยๆราวกับไม่ได้ยิน ในมือเธอมีตะกร้าใส่ข้าวที่หกกระจาย ฉันรีบเดินเข้าไป เธอเงยหน้าขึ้นเห็นฉันแล้วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเดิม ไม่มีความภาคภูมิเหมือนหัวเราะเยาะตัวเอง เห็นไหมฉันก็ไม่ได้กินฟรี เธอพูดเบาๆ ฉันชะงักน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แม่กลับบ้านเถอะ เธอส่ายหน้า บ้านไม่ต้องการฉันแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงกลางอกฉันยืนอยู่ตรงนั้นไม่รู้จะทำอย่างไร พระรูปนั้นหันมามองฉัน โยมให้ท่านอยู่ที่นี่สักพักก็ได้ ฉันพยักหน้าอย่างจำใจ แต่หัวใจกลับแน่นจนแทบหายใจไม่ออก หลังจากนั้นฉันไปเยี่ยมเธอเกือบทุกวัน บางวันเธอนั่งมองฟ้าบางวันเธอช่วยล้างถ้วยในโรงทาน เธอไม่พูดถึงเรื่องบ้านอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ฉันยื่นข้าวให้เธอจะพูดเบาๆ ขอบใจนะที่ยังไม่รังเกียจฉัน หลายสัปดาห์ผ่านไป สามีของฉันไม่เคยถามถึงแม่ของเขา เขาทำงานกลับบ้านกินข้าวเงียบๆ ราวกับทุกอย่างปกติ แต่ในความเงียบของเขามีบางอย่างที่น่ากลัว คืนหนึ่งฉันตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงฝนตก เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ ฉันลุกขึ้นเดินออกมาที่ระเบียง แสงฟ้าแลบสว่างวาบทำให้ฉันเห็นร่างของใครบางคน ยืนอยู่ตรงรั้วบ้าน หัวใจฉันเต้นแรง ฝนโปรยลงบนใบหน้าฉันเพ่งสายตา ร่างนั้นยืนอยู่เฉยๆไม่ไหวติง จนฉันเห็นชัด มันคือแม่สามี ฉันรีบวิ่งลงไปเปิดประตูรั้ว เธอยืนอยู่ในเสื้อคลุมเก่าเปียกชุ่มไปทั้งตัว ผมติดหน้าดวงตาเบิกกว้าง แม่ทำไมไม่บอกก่อนว่าจะมา เธอยิ้มจางๆ บ้านนี้ยังจำฉันได้ไหม ฉันพาเธอเข้ามาในบ้าน กลิ่นฝนและกลิ่นโคลนลอยคลุ้ง เธอนั่งลงที่โต๊ะอาหารตัวเดิม มองไปรอบๆเหมือนสำรวจทุกสิ่งที่เธอเคยควบคุม ที่นี่สะอาดกว่าก่อนเยอะนะ เธอพูดเสียงแผ่ว สามีของฉันเดินออกมาจากห้อง เมื่อเห็นแม่เขาชะงัก แม่มาทำไม น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ แม่สามีเงียบไม่ตอบมีเพียงแววตาที่เหนื่อยล้า ฉันคิดถึงบ้าน เธอพูด บ้านที่ฉันสร้างบ้านที่ฉันเคยดูแล เขาถอนหายใจ แม่ออกไปเอง แต่ลูกต่างหากที่ไล่ฉัน เธอตอบกลับทันที เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น บรรยากาศในบ้านหนาวขึ้นราวกับมีลมพัด ฉันยืนอยู่ระหว่างทั้งคู่ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเอง ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงเสียงน้ำฝนไหลตามขอบหน้าต่าง แม่สามีลุกขึ้นเดินไปยังห้องครัว เธอเปิดตู้หยิบชามใบหนึ่ง มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงวางอย่างระมัดระวัง ฉันไม่ได้อยากกินฟรี เธอพูด ฉันอยากแค่กินข้าวในบ้านของตัวเองอีกสักมื้อ ฉันเดินเข้าไปตักข้าวให้เธอ มือฉันสั่นไม่แพ้เธอ กลิ่นหอมของข้าวสุกลอยขึ้น เธอยิ้มให้ฉันครั้งแรกในรอบหลายเดือน ลูกสะใภ้ของฉันใจดีเหมือนเดิมนะ แต่ก่อนที่เธอจะยกช้อนขึ้น เสียงดังปังจากชั้นบนทำให้ทุกคนสะดุ้ง สามีของฉันรีบวิ่งขึ้นไป ฉันกับแม่สามีมองหน้ากัน ในแววตาของเธอมีความกลัวฉายชัด ไม่กี่นาทีต่อมาเขาลงมาพร้อมกล่องเอกสาร สีหน้าของเขาเคร่งเครียด แม่ทำแบบนี้ทำไม เขาพูดเสียงเข้ม แม่สามีขมวดคิ้ว หมายถึงอะไร เขาโยนซองเอกสารลงบนโต๊ะ เอกสารที่หล่นออกมาคือโฉนดบ้าน ชื่อเจ้าของใหม่ไม่ใช่เขาอีกต่อไป เป็นชื่อของฉัน ฉันตกใจมองแม่สามีด้วยความงุนงง เธอหลบตายิ้มจางๆ ฉันยกให้ลูกสะใภ้ก่อนจะถูกไล่ ความเงียบปกคลุมทั่วบ้านอีกครั้ง สามีของฉันกัดฟันแน่น แม่ทำแบบนี้ทำไม เพราะลูกลืมไปว่าใครสร้างที่นี่ เธอตอบ เสียงของเธอเรียบแต่แฝงด้วยความแค้น ฝนยังตกไม่หยุด เสียงฟ้าร้องดังลั่น ฉันรู้สึกว่าพื้นใต้เท้าสั่นเล็กน้อย ภาพตรงหน้าเหมือนภาพในความฝัน ความจริงกับความผิดชอบเริ่มปะปนกันจนแยกไม่ออก แม่สามีลุกขึ้นยืนตรง ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เธอพูดพร้อมน้ำตา แค่ขอให้พวกเธอจำไว้ว่าข้าวแต่ละเม็ดไม่เคยฟรี ฉันยืนตัวแข็ง สามีของฉันมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่มีความโกรธเหมือนกลับกลายเป็นความรู้สึกผิด แม่เขาเอ่ยเบาๆ แต่เธอเดินออกไปก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงประตูเปิดออกอีกครั้ง ลมฝนพัดเข้ามาแรงจนม่านปลิว กลิ่นโคลนและกลิ่นน้ำฝนแผ่ไปทั่วห้อง ร่างของเธอหายลับไปในความมืด ฉันวิ่งตามออกไปแต่ไม่เห็นเธออีก เพียงแค่รองเท้าคู่เก่าที่เธอถอดทิ้งไว้หน้ารั้ว เปียกฝนจนแบนแนบกับพื้นดิน ฉันยืนอยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลรินโดยไม่รู้ตัว ในใจมีเพียงคำถามว่าเธอจะกลับมาอีกไหม และในเช้าวันต่อมา เมื่อแสงอาทิตย์สาดผ่านหน้าต่าง ฉันได้กลิ่นแกงเผ็ดลอยขึ้นมาจากครัว กลิ่นนั้นเหมือนวันแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น แต่ไม่มีใครอยู่ในครัวนั้นเลย ฉันเดินช้าๆไปดู หม้อแกงเดือดเบาๆบนเตา ไม่มีใครอยู่ใกล้ แต่เสียงช้อนคนแกงยังดังอยู่ในอากาศ ราวกับมีใครบางคนที่มองไม่เห็น ยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้เสมอฉันยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าหม้อแกง ไอร้อนลอยขึ้นคลอเคลียกับกลิ่นหอมที่คุ้นเคย กลิ่นพริกแกงนั้นเหมือนมีชีวิต มันอบอวลจนหัวใจฉันสั่น เหมือนเสียงเรียกจากใครบางคนที่ฉันคิดถึง ฉันหันมองรอบครัว แสงแดดยามเช้าสาดผ่านบานหน้าต่าง ฝุ่นลอยละลิ้วในลำแสงเหมือนละอองแห่งอดีต ช้อนเงินยังคงวางอยู่ในหม้อ มันขยับเบาๆราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังคนอยู่ ฉันกลั้นหายใจเดินเข้าไปช้าๆ ไอร้อนแผ่วขึ้นมาสัมผัสใบหน้า ฉันเอื้อมมือไปจับด้ามช้อน มันอุ่นราวกับเพิ่งมีใครจับไว้เมื่อครู่ หัวใจฉันเต้นถี่จนรู้สึกได้ถึงเสียงในอก แม่เหรอ ฉันพึมพำออกมาเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงน้ำแกงเดือดปุดเบาๆ เหมือนคำตอบที่เลือนราง แต่ฉันกลับรู้สึกถึงสายตาของใครบางคนกำลังมองจากด้านหลัง ฉันหันกลับไปทันที ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเก้าอี้ไม้ตัวเก่าที่โยกเบาๆ เหมือนเพิ่งมีคนลุกออกจากมันเมื่อสักครู่ ฉันขนลุกไปทั้งแขน เสียงเท้าสามีดังมาจากห้องนอน เขาเดินออกมาพร้อมใบหน้าอิดโรย กลิ่นอะไร เขาถาม ฉันชี้ไปที่หม้อแกง แม่มั้ง เขาชะงัก อย่าพูดแบบนั้น ฉันมองหน้าเขา แต่แกงนี่ไม่ใช่ของฉัน เขามองไปที่เตาสีหน้าซีดลง หม้อแกงยังคงเดือดต่อไปทั้งที่ไฟไม่ได้เปิด เราเงียบกันอยู่พักใหญ่ ไม่มีใครกล้าแตะต้องมัน ฉันตัดสินใจยกหม้อออกจากเตา แต่พอช้อนแกงขึ้นมา สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่เนื้อหรือผัก มันคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่แช่อยู่ในน้ำแกง ฉันตกใจจนมือสั่นช้อนแทบหลุดจากมือ ฉันรีบคีบกระดาษออกมา มันเปียกแต่ยังอ่านได้ ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือที่ฉันจำได้ดี อย่าลืมใครที่ให้ข้าวเม็ดแรก หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้น สามีของฉันเดินเข้ามาใกล้ เขามองกระดาษในมือฉันสีหน้าซีดเผือด นี่แม่เขียนไว้เหรอ ฉันถาม เขาไม่ตอบเพียงพยักหน้าเบาๆ แม่เคยพูดประโยคนี้ตอนฉันยังเด็ก ฉันวางกระดาษลงบนโต๊ะ น้ำแกงหยดลงพื้นทีละหยด เสียงหยดนั้นดังเกินไปในความเงียบ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ลมเช้าวันนั้นนิ่งสนิทไม่มีแม้แต่เสียงนก วันนั้นทั้งวันฉันไม่พูดกับใคร สามีออกไปทำงานส่วนฉันเก็บครัวจนสะอาด แต่ในใจกลับวุ่นวายไม่หยุด ทุกครั้งที่มองไปที่หม้อฉันเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ ร่างบางในชุดสีจางกำลังยิ้มจางๆ คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง ฉันนอนไม่หลับได้ยินเสียงบางอย่างในครัว เหมือนเสียงช้อนกระทบหม้อ ฉันลุกขึ้นเดินอย่างเงียบๆ แสงไฟจากห้องครัวลอดออกมารำไร เมื่อมองผ่านบานประตู ฉันเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงเตา ร่างนั้นผมยาวเปียกชื้นจากฝน ไหล่เล็กสั่นเบาๆ เธอหันกลับมาช้าๆ และฉันก็เห็นใบหน้าชัดเจน เป็นแม่สามี แต่ใบหน้าเธอซีดขาวจนแทบไม่มีสีเลือด ดวงตาเต็มไปด้วยแววเศร้า แม่ ฉันพูดออกมาเสียงสั่น เธอยิ้มช้าๆแล้วพูดเบาๆ ขอบใจที่ยังไม่ลืมฉัน ฉันก้าวเข้าไปแต่ทันทีที่ฉันขยับ เธอหายไปเหมือนหมอกที่ถูกลมพัด เหลือเพียงหม้อแกงที่ยังเดือดอยู่เบาๆ บนโต๊ะมีข้าวสวยวางอยู่2 จาน เหมือนมีใครจัดเตรียมไว้ให้ เช้าวันต่อมาฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้สามีฟัง เขานิ่งไปนานก่อนพูดว่า แม่ฝังใจเรื่องคำพูดวันนั้นมาก เขาหยุดนิดหนึ่ง เธอรู้ไหมแม่เคยพูดกับฉันว่า ถ้าเธอตายเธอจะกลับมาดูแลบ้านนี้จนทุกคนกินข้าวอย่างมีสติ ฉันตัวชาแต่แม่ยังไม่ตาย เขามองฉันนิ่งๆ เธอแน่ใจเหรือ คำถามนั้นทำให้ลมหายใจฉันขาดห่วง เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดข่าวท้องถิ่นให้ฉันดู ภาพในจอเป็นภาพถนนใกล้วัด มีคนพบร่างหญิงชรานอนอยู่ใต้ต้นโพ ข่าวบอกว่าเธอเสียชีวิตเมื่อคืนตอนฝนตกหนัก ฉันทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว ในภาพนั้นเสื้อผ้าเหมือนกับตอนที่เธอมาหาฉันคืนก่อน หลังจากวันนั้นบ้านทั้งหลังเหมือนมีชีวิตใหม่ ทุกเช้ากลิ่นข้าวสวยจะลอยขึ้นมาก่อนที่ฉันจะตื่น บางวันมีจานเพิ่มขึ้นมาอีกใบ โดยไม่รู้ที่มา แมวของบ้านจะมานั่งจ้องโต๊ะอาหารทุกเช้า เหมือนกำลังมองใครบางคนที่ฉันมองไม่เห็น สามีของฉันเริ่มพูดน้อยลง บางครั้งเขาจะวางช้อนแล้วพูดลอยๆว่า แม่ข้าวอร่อยนะ ฉันไม่กล้าถามว่าเขาพูดกับใคร เพราะฉันเองก็รู้สึกว่ามีใครนั่งอยู่ตรงข้ามเสมอ เวลาผ่านไปหลายเดือน ทุกอย่างเหมือนสงบลง แต่ในคืนวันศาสตร์ฉันได้กลิ่นแกงเผ็ดอีกครั้ง แรงกว่าเดิมร้อนกว่าเดิม เหมือนมีใครต้มอยู่ใกล้ๆหัวใจ ฉันเดินลงมาเห็นหม้อเดือดบนเตาอีกครั้ง ข้างๆมีจดหมายวางอยู่ ลายมือคุ้นตาเหมือนเดิม ขอบใจที่ให้ฉันได้กลับบ้าน เพียงเท่านั้นแล้วกลิ่นแกงก็หายไปในอากาศ หลังจากวันนั้นหม้อใบนั้นไม่เดือดอีกเลย แต่ฉันยังเก็บมันไว้ไม่เคยทิ้ง บางคืนฉันจะได้ยินเสียงช้อนกระทบหม้อเบาๆ เหมือนเสียงแม่สามีเตือนเบาๆ ให้จำไว้ว่าข้าวทุกเม็ดมีเรื่องราว และไม่มีคำว่า ฟรี ในโลกใบนี้ หลังจากวันนั้นบ้านกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนความเงียบแบบเดิม มันเป็นความเงียบที่มีเสียงบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนความทรงจำที่ไม่ยอมจาง ฉันเริ่มฝันซ้ำๆ ในฝันมีเพียงโต๊ะอาหาร จานข้าวสามจานและเสียงลมหายใจเบาๆที่ไม่รู้ของใคร ทุกครั้งที่ฉันเอื้อมมือไปหยิบช้อนเสียงหัวเราะแผ่วๆจะดังขึ้น แต่พอลืมตาความเงียบก็กลับมาแทน สามีเริ่มสังเกตว่าฉันไม่เหมือนเดิม เขาพูดน้อยลงแต่สายตาเขามักจะเฝ้ามอง ในบางคืนฉันเห็นเขานั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียว จ้องมองหม้อใบเก่าที่วางนิ่งอยู่บนชั้น ราวกับรอให้มันเดือดอีกครั้ง บางทีเราทั้งคู่คงยังอยู่ในวังวนของวันนั้น วันที่คำพูดไม่กี่คำเปลี่ยนทุกอย่าง พวกอาศัยกินฟรี มันไม่ใช่แค่คำด่า แต่มันเป็นรอยแผลที่ฝังลึกในหัวใจของทุกคน วันหนึ่งฉันตัดสินใจเก็บของของแม่สามี กล่องเก่าถูกวางไว้ในห้องเล็กหลังบ้าน กลิ่นกระดาษเก่าและเสื้อผ้าที่ซึมกลิ่นน้ำอบจางๆ ฉันเปิดกล่องทีละชั้น พบสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมีลายมือคุ้นตา วันที่ลูกชายแต่งงาน ฉันดีใจแต่ก็กลัวจะเสียเขาไป ฉันอ่านประโยคแรกแล้วมือสั่น ผู้หญิงคนนั้นดูเรียบร้อยแต่ไม่รู้ว่ารักลูกฉันจริงไหม ฉันคงต้องคอยดู ฉันกลืนน้ำลายอ่านต่อ บางทีฉันอาจพูดแรงไป แต่ทุกอย่างที่ทำก็เพราะไม่อยากให้ลูกลืมรากของตัวเอง ตัวหนังสือบิดเบี้ยวเหมือนถูกเขียนตอนมือสั่น ฉันปิดสมุดช้าๆแล้วเงยหน้าขึ้น รู้สึกเหมือนอากาศในห้องแน่นจนหายใจไม่ออก หลังจากวันนั้นฉันเริ่มเข้าใจเธอมากขึ้น ทุกคำพูดทุกการกระทำอาจเกิดจากความกลัว กลัวการถูกแทนที่กลัวการสูญเสีย บางทีสิ่งที่เรามองว่าเป็นความโกรธ อาจเป็นเพียงความรักที่พูดไม่เป็น เย็นวันหนึ่งฉันตัดสินใจทำแกงเผ็ดสูตรเดิม ฉันจำได้ดีว่ากลิ่นนั้นทำให้เธอยิ้ม ฉันยืนคนแกงอยู่หน้าห้องครัว กลิ่นพริกแกงผสมกับกลิ่นข้าวหุงใหม่ มันพาฉันกลับไปยังวันแรกที่เรากินข้าวด้วยกัน สามีเดินเข้ามาเงียบๆ เขามองฉันแล้วพูดเสียงเบา กลิ่นนี้เหมือนแม่เลย ฉันยิ้มบางๆ ใช่ฉันทำตามสูตรที่แม่เคยบอก เขานั่งลงที่โต๊ะมองควันจากหม้ออย่างเงียบงัน ฉันฝันถึงแม่บ่อย เขาพูด แม่ไม่ได้พูดอะไรแค่ยืนอยู่ที่โต๊ะแล้วหายไป ฉันมองหน้าเขาเห็นประกายบางอย่างในแววตา มันไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความคิดถึงที่ลึกจนเจ็บ บางทีเราอาจยังไม่ให้อภัยตัวเอง ฉันพูดเบาๆ เขาพยักหน้า ฉันไม่ควรปล่อยให้แม่ออกไปคืนนั้น และฉันก็ไม่ควรนิ่งตอนแม่พูดคำนั้นกับพ่อฉัน คำสารภาพของเราทั้งคู่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วกลายเป็นความเงียบที่อบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เรากินข้าวด้วยกันครั้งแรกโดยไม่พูดอะไร แต่ในความเงียบนั้นมีบางอย่างถูกเยียวยา เหมือนบ้านหลังนี้เริ่มหายใจได้อีกครั้ง หลังจากนั้นฉันเริ่มเขียนจดหมายถึงแม่สามีทุกวัน ฉันเขียนในสมุดเล่มเดิมของเธอ เล่าเรื่องเล็กๆในแต่ละวัน เขียนเหมือนเธอยังอยู่ฟังอยู่ตรงข้ามโต๊ะ วันนี้ฉันลองทำแกงใหม่ใส่มะเขือเทศแทนมะเขือพวง สามีบอกว่าอร่อยขึ้น แม่คงหัวเราะแน่ถ้าได้รู้ว่าฉันยังกลัวพริกไม่หม้อเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขียนฉันรู้สึกเหมือนได้พูดกับเธอจริงๆ ไม่ใช่เพราะเธอยังอยู่ แต่เพราะสิ่งที่เธอเคยสอนยังไม่เคยหายไป ฤดูฝนปีต่อมาฉันกับสามีตัดสินใจไปที่วัดที่เธอเคยอยู่ ต้นโพต้นเดิมยังยืนสงบอยู่ตรงลาน ใบโพไหวเบาๆตามแรงลม พระรูปเดิมจำเราได้ท่านยิ้มบางๆ แม่ของโยมเป็นคนใจแข็งแต่มีเมตตา ฉันยกมือไหว้แล้ววางดอกไม้ไว้ตรงโคนต้นโพ ฝนเริ่มโปรยลงเบาๆ ฉันมองขึ้นไปบนฟ้า เม็ดฝนกระทบแก้มเย็นเฉียบ แต่ในใจกลับรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด ฉันหันมามองสามี เขายิ้มบางๆ แม่คงอยากเห็นเรายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน ฉันพยักหน้าน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว และคงดีใจที่เรายังไม่ลืมเธอ เรากลับบ้านในตอนค่ำ บ้านเงียบสงบมีเพียงเสียงลมลอดหน้าต่าง ฉันมองหม้อแกงที่วางอยู่ตรงชั้น ในความเงียบนั้นฉันได้ยินเสียงบางอย่างในหัวใจ ไม่ใช่เสียงของใครอื่นแต่เป็นเสียงของตัวเอง เสียงที่บอกว่า บางครั้งความรักไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนที่อยู่เท่านั้น ฉันยิ้มให้ตัวเอง ปิดไฟในครัวแล้วเดินขึ้นบันได กลิ่นข้าวสุกยังอุ่นในอากาศ และบ้านหลังนี้ก็ไม่เงียบอีกต่อไป หลังจากวางดอกไม้บนโคนต้นโพเราทั้งสองกลับมาถึงบ้าน บ้านยังคงเงียบสงบ แต่ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ ความเงียบครั้งนี้เต็มไปด้วยความเข้าใจ เรากับบ้านเองก็รู้ว่ามีคนกลับมามองแล้ว ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันเปิดประตูเข้าครัว หม้อแกงที่เคยเดือดในความทรงจำยังคงอยู่บนชั้น แต่คราวนี้ฉันเห็นเพียงหม้อโล่งๆ ไม่มีกลิ่นของอดีตหรือความเจ็บปวด เพียงความอบอุ่นจากความทรงจำ ฉันเริ่มจัดข้าวของในครัว เอาเครื่องครัวเก่าๆมาเช็ดฝุ่น ระหว่างนั้นฉันพบสมุดบันทึกของแม่สามีอีกเล่ม ฉันเปิดอ่าน ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องขมขื่น แต่เป็นเรื่องราวเล็กๆของบ้าน ของครอบครัว และความรักที่เธอซ่อนอยู่เบื้องหลังความเข้มงวด สามีเดินเข้ามา เธอเจออะไรหรือเปล่า ฉันยิ้มบางๆ เรื่องเล็กๆของแม่ เธอแค่จดทุกอย่างไว้ให้เรา เขานั่งลงมองสมุดเล่มนั้นด้วยสายตาที่อ่อนลง ฉันไม่เคยเห็นแม่เขียนแบบนี้เลย ใช่ฉันก็เพิ่งเห็นครั้งแรก เราทั้งสองนั่งอ่านสมุดเล่มนั้นร่วมกัน พบเรื่องราวตั้งแต่การเลือกซื้อหม้อใบแรก ถึงครั้งที่เธอสอนสามีให้ตักข้าวให้แม่สามีของเขาเอง เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เรายิ้มออกมา ทั้งที่ใจยังคงหนักแน่น หลังจากนั้นฉันเริ่มทำอาหารตามสูตรเก่า ทุกครั้งที่ทำฉันจะคิดถึงแม่สามี แต่ครั้งนี้ไม่มีความกลัว มีเพียงความระลึกถึง กลิ่นแกงเผ็ดและข้าวหุงใหม่ผสมกัน อบอวลในครัว เหมือนแม่กำลังนั่งอยู่ข้างๆ แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นความทรงจำที่สอนให้ฉันเข้มแข็ง วันต่อต่อมา เราทั้งสองเริ่มแบ่งเวลาเล่าความทรงจำเกี่ยวกับแม่ให้กันฟัง สามีเล่าว่า แม่เคยสอนให้ฉันให้ความสำคัญกับข้าวทุกเม็ด แต่ฉันไม่เคยเข้าใจจนวันนี้ ฉันพยักหน้า ฉันก็เหมือนกันก่อนหน้านี้ฉันแค่โกรธแต่ไม่เข้าใจ เราทำกิจวัตรเล็กๆร่วมกัน ทำอาหารดูแลบ้านจัดสวน ทุกครั้งที่ทำ เราจะนึกถึงแม่สามี ไม่ใช่เพื่อโกรธหรือเสียใจ แต่เพื่อระลึกถึงสิ่งที่เธอสอน และเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทรงจำโดยไม่เจ็บปวด ฤดูฝนผ่านไป บ้านเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เราเริ่มชวนเพื่อนบ้านมาทานข้าว กลิ่นแกงเผ็ดลอยออกมาจากหน้าต่าง ทุกคนหัวเราะสนทนากันอย่างอบอุ่น ฉันเห็นสามียิ้ม รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความสงบ ไม่เหมือนความเงียบที่ปกคลุมเราหลายเดือนที่ผ่านมา วันหนึ่งขณะที่ฉันล้างจานหลังอาหารเย็น สามียืนอยู่ข้างหลัง รู้ไหมแม่คงภูมิใจที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ ฉันยิ้มบางๆ ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ใบไม้ไหวตามแรงลม เราทั้งสองมองออกไปนอกหน้าต่าง บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่สถานที่อยู่ แต่เป็นบ้านของความทรงจำ บ้านที่สอนให้เราเข้าใจความรัก และความสำคัญของการให้อภัย เรานั่งอยู่ตรงโต๊ะอาหาร มองไปยังหม้อแกงที่เธอเคยใช้ และฉันรู้สึกว่าทุกคำพูดทุกความรู้สึก และทุกความเข้าใจที่เราได้เรียนรู้ จะอยู่กับเราตลอดไป บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความกังวล เสียงหัวเราะเสียงช้อนกระทบจาน และกลิ่นข้าวสวยอบอวลอยู่ในอากาศ เหมือนแม่สามียังอยู่ แต่ไม่ใช่ในรูปของใครอีกต่อไป เธออยู่ในความทรงจำ และในหัวใจของเราหลังจากที่เรานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารในความสงบ ฉันกับสามียังคงไม่พูดอะไร เพียงมองไปที่หม้อแกงใบเก่า กลิ่นข้าวสุกอบอวลอยู่ในห้อง ฉันรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้หายใจตามจังหวะเรา เช้าวันต่อมา ฉันตื่นแต่เช้า ดวงอาทิตย์สาดแสงอ่อนๆผ่านหน้าต่าง ฝุ่นเล็กๆลอยอยู่ในลำแสงเหมือนละอองแห่งอดีต ฉันเดินเข้าไปที่ครัว เอื้อมมือไปหยิบหม้อแกงใบเก่า ล้างมันด้วยมืออย่างระมัดระวัง เหมือนกำลังรักษาสมบัติชิ้นหนึ่ง สามีเดินเข้ามา เธอจะทำอะไรเช้านี้ เขาถาม ฉันยิ้มบางๆ อยากลองทำแกงเหมือนแม่ทำสมัยก่อน เขานั่งลงมองฉันด้วยสายตาที่อบอุ่น ฉันอยากช่วย เรายิ้มให้กัน และเริ่มทำอาหารร่วมกันเงียบๆ ระหว่างคนแกงฉันคิดถึงแม่สามี ความเข้มงวดของเธอในอดีต คำพูดที่เคยทำร้ายใจเรา และความรักที่เธอซ่อนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ฉันตระหนักว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องโกรธเกลียดแต่เป็นการเรียนรู้ หลังจากอาหารเช้า เราทั้งสองนั่งลงที่ระเบียง มองไปที่สวนหลังบ้าน ดอกไม้เริ่มบาน ใบไม้เขียวขจีหลังฝนตก เราทั้งคู่เงียบ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น วันเวลาผ่านไป กิจวัตรประจำวันเริ่มเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ฉันทำอาหารตามสูตรเก่า สามีช่วยล้างจาน บางครั้งเรานั่งอ่านสมุดบันทึกของแม่สามีด้วยกัน บางหน้าบันทึกถึงเรื่องขำขันในครอบครัว บางหน้าบันทึกถึงความคิดลึกๆของเธอ ฉันเริ่มเขียนบันทึกของตัวเอง บันทึกเรื่องราวของบ้าน เรื่องราวของครอบครัว เรื่องเล็กๆของเพื่อนบ้าน และความคิดถึงแม่สามี ฉันเขียนเหมือนเธอยังนั่งอยู่ตรงข้าม แต่ฉันไม่เศร้าอีกแล้ว เพราะตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่า ความรักและความทรงจำของเธอ จะอยู่กับเราเสมอไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อสอน ฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูร้อน แดดอ่อนๆสาดเข้ามาในห้องครัว เราทั้งสองเริ่มเชิญเพื่อนบ้านมาร่วมกินข้าว เสียงหัวเราะเสียงพูดคุย อบอวลในบ้าน กลิ่นแกงและข้าวสวยยังคงคละคลุ้ง เหมือนแม่สามียังคงมองอยู่เงียบๆแต่ไม่ตัดสินเรา บางวันฉันและสามีจะนั่งบนระเบียง มองไปยังต้นโพที่เราวางดอกไม้ให้ ฉันเล่าเรื่องสมุดบันทึก เขาเล่าเรื่องราวที่จำไม่ได้ เราทั้งสองหัวเราะและบางครั้งน้ำตาก็ไหล น้ำตาไม่ได้เป็นน้ำตาเศร้า แต่เป็นน้ำตาที่เกิดจากความเข้าใจและการยอมรับ วันหนึ่งขณะที่ฉันทำความสะอาดตู้เก็บของ พบจดหมายเก่าอีกฉบับ เขียนด้วยลายมือแม่สามี ข้าวแต่ละเม็ดไม่เคยฟรี แต่บางครั้งเราต้องให้ความรัก แม้คนที่อยู่ใกล้เราไม่เข้าใจ ฉันยิ้มบางๆ เหมือนเธอกำลังพยักหน้าให้ฉัน หลังจากวันนั้น เราทั้งสองเริ่มแบ่งปันเรื่องราวกับลูกหลาน เรื่องราวของแม่สามี เรื่องราวของบ้าน เรื่องราวของข้าวทุกเม็ด เด็กๆฟังด้วยความสนใจ บางครั้งถามคำถามที่ทำให้เรายิ้ม บางครั้งก็ทำให้หัวใจเจ็บแปลบเล็กๆ บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เสียงหัวเราะยังคงดังในห้องครัว กลิ่นแกงอบอวลอยู่ทุกเช้า และความทรงจำของแม่สามียังคงอยู่ ไม่ใช่เพื่อทำให้เราเศร้า แต่เพื่อสอนให้เราเข้าใจคุณค่า ของครอบครัว ของความรัก และของทุกสิ่งที่เคยมีความหมาย ฤดูใบไม้ร่วงมาถึง ใบไม้ร่วงลงพื้นเป็นสีทองและส้ม ฉันและสามีนั่งรอเพื่อนบ้าน เพื่อแบ่งปันอาหารมื้อเย็น บ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข แต่บางครั้งฉันก็เงยหน้ามองหม้อใบเก่า และคิดถึงแม่สามี รอยยิ้มของเธอ ความเข้มงวดและความรักที่ซ่อนอยู่ ทุกอย่างเป็นบทเรียนให้เราไม่ลืม เราทั้งสองเรียนรู้ที่จะอยู่กับอดีต และใช้มันสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่ความเจ็บปวด บ้านหลังนี้ไม่ใช่เพียงที่อยู่ แต่เป็นที่สำหรับความทรงจำและความรักที่ไม่เคยจาง ในค่ำคืนสุดท้ายของฤดูฝน ฉันกับสามีนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟวูบวาบจากบ้านเพื่อนบ้าน กลิ่นข้าวสวยและแกงเผ็ดยังคงอบอวล เราทั้งสองเงียบแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจ ฉันหยิบสมุดบันทึกของแม่สามีขึ้นมา เปิดหน้าแรกอ่านเบาๆ ข้าวทุกเม็ดมีค่าและความรักบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราไม่เห็น ฉันยิ้ม สามีจับมือฉันแน่น บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะใครอยู่จริงๆ แต่เพราะความทรงจำความรักและการให้อภัย ในที่สุดเราได้เรียนรู้ว่า อดีตอาจเจ็บปวด แต่ความรักและความเข้าใจสามารถเยียวยาได้ เสียงหัวเราะกลับคืนมา และบ้านหลังนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ตลอดไป